อดีตแข้งของแดงแนะนำลิเวอร์พูลควรจะคว้าสตาร์บาเยิร์นมิวนิกเสียบแทนที่ซาลาห์นะ มาเรสการับเคยศึกษาบอลหงส์สไตล์คล็อปอย่างละเอียดแล้ว อะไรยังไงแบสรีรับถูกหงส์ส่งให้โบรตันยืมนึกว่าหมดอนาคตไปแล้ว อะไรยังไงสล็อตชี้หงส์เจองานหินก่อนที่จะล้มสิงห์ได้ที่แอนฟิลด์นะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการที่ทางด้านของฝั่งทางเจอร์แมนเพนเนนนะฮะอดีตตัวรุกลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความคิดเห็นเลยว่าบอร์ดบริหารของแดนลิเวอร์พูลควรจะคว้าตัวลีรอยซาเน่ปีกบาเยิร์นมิวนิกเข้ามาร่วมทีมในกรณีที่ Mohamed Salah ซูเปอร์สตาร์ชาวอียิปต์ย้ายออกไปโดยเพนเนนได้กล่าวว่าตลาดนักเตะมีปีกที่มีความเร็วและก็ความสามารถในการทำประตูที่คุณสามารถนำเข้ามาแทนที่ Mohamed Salah ในครั้งนี้ได้สำหรับผมแล้วผมอยากจะเห็นลีรอยซาเน่ย้ายจากบาเยิร์นมิวนิกมาเล่นกับลิเวอร์พูลหลังจากที่ได้เห็นสิ่งที่เขาทำกับอาร์เซนอลในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในช่วงฤดูกาลก่อนนะโดยผมไม่เคยเห็นนักเตะคนใดทำแบบนั้นกับมิเกลอาร์เตต้าและผู้เล่นอาร์เซนอลได้มากเท่าเขาอีกแล้วและเขาทำแบบนี้ทุกสัปดาห์ในเยอรมนีเขารู้จักพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดีตั้งแต่สมัยอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ดังนั้นสำหรับผมแล้วเขาจะเข้ามาแทนที่ซาร่าได้อย่างยอดเยี่ยมหากซาร่าย้ายออกจากคณะของฝั่งลิเวอร์พูลในครั้งนี้ เขาจะสร้างสถิติตัวเลขในครั้งนี้นะฮะแบบที่ซาร่าทำหรือเปล่าไหมผมไม่คิดอย่างนั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วคงยากที่จะมีใครที่ทำแบบนั้นได้อีกสำหรับซาเน่วัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้เหลือสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกเพียงแค่สิ้นสุดฤดูกาลซีซั่นนี้และก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปในครั้งนี้เพิ่มเติมแต่อย่างใด หากยังไงเอนโชมาเรสกานายใหญ่เชลซียอมรับเลยนะว่าเขาเคยศึกษาแนวทางการทำงานและก็วิธีการเล่นของลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้นคล็อปอย่างละเอียดเลยในช่วงแรกที่เริ่มต้นเป็นผู้จัดการทีมใหม่ๆนอกจากนี้มาเรสกายังบอกด้วยด้วยว่าเขาชื่นชอบซาร่ามากเลยนะเพราะเป็นนักเตะที่เก่งเป็นอย่างมากมาเรสกามีคิวที่จะนำเชลซีมาเยือนลิเวอร์พูลในเกมที่แอนฟิลด์ในค่ำคืนวันนี้ตอนผมเลิกเล่นและก็เริ่มเป็นผู้จัดการทีมผมได้ชมเกมของลิเวอร์พูลประมาณ สามสิบแปด นัดภายในหนึ่งสัปดาห์เพื่อจะศึกษาและก็วิเคราะห์ว่าพวกเขาทำได้ดีแค่ไหนกับผู้จัดการทีมคนก่อนในแง่ของการกดดันและก็สิ่งต่างๆเหล่านั้นนายใหญ่ชาวดัชอิตาลีก็ได้กล่าวตอนนั้นเป็นช่วงคริสต์มาสผมยังจำได้ดีผมเนี่ยนะเริ่มดูฟุตบอลประเภทต่างๆเพื่อที่ทำความเข้าใจและก็ดูว่าทีมที่ดีที่สุดของตนทำผลงานได้อย่างไรผมรู้จักนักเตะลิเวอร์พูลเป็นอย่างดีเพราะผมดูพวกเขามาแล้วหลายต่อหลายครั้ง ทีมนั้นในช่วงไม่กี่ปีแรกภายใต้การคุมทีมของคล็อปเนี่ยการกดดันของพวกเขานั้นถือเป็นอะไรที่พิเศษเป็นอย่างมากเพราะมี Mohamed Salah โรเบโต ฟิเมโนและก็ซาดิโอ มาเน่ดังนั้นมันจึงไม่ใช่แค่ยามมีบอลเท่านั้นแต่เป็นเรื่องของการไม่มีบอลอยู่กับตัวด้วยวิธีการที่พวกเขาเล่นอย่างดุดันนั้นเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมากผมชอบซาร่ามากเลยนะไม่ใช่แค่เป็นเพราะเขาเล่นกับบอลเก่งเท่านั้นแต่เป็นเพราะเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมยามที่ไม่มีบอลด้วยก็ตามทีพวกเขาใช้ซาร่าในทุกจังหวะตั้งแต่ผู้รักษาประตูไปจนถึงซาร่าจากเฟอร์จิล ฟานไดไปจนถึงซาร่าจากอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ไปจนถึงซาร่าดังนั้นเขาน่าจะเป็นผู้เล่นหลักของพวกเขาในครั้งนี้อย่างแน่นอนเลยนะ โดยคอนเนอร์แบตเตอรี่ฟูลแบ็กของลิเวอร์พูลยอมรับเลยว่าตอนที่เขาถูกส่งไปให้กับโบลตันยืมตัวเขานึกว่าอนาคตของตนเองในทีมแอนฟิลด์จะหมดลงไปแล้วซึ่งแบตเตอรี่ถูกส่งตัวไปให้กับโบลตันที่เล่นในลีกวันยืมตัวในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ซึ่งก็เป็นช่วงที่ช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และก็ทำให้เขาเนี่ยพัฒนาการเล่นได้อย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามก่อนที่จะประสบความสำเร็จในการยืมตัวแบตเตอรี่เองก็ยอมรับเลยนะว่าตอนที่สโมสรมาคุยเรื่องการปล่อยยืมกับเขานั้นเขาคิดว่าตนเองถูกขายออกไปในท้ายที่สุดในครั้งนี้โดยพวกเขาบอกกับผมว่าพวกเขาจะไม่มีวันลืมผมตอนที่ผมถูกยืมตัวมากัปตันทีมชาติไอร์แลนด์เหนือสดๆร้อนๆนะฮะจากสัปดาห์ทีมชาติที่ผ่านมากล่าวกับลิเวอร์พูลเอโคแต่ถึงตอนนั้นคุณก็จะไม่เชื่อจริงๆหรอกนะแต่คุณต้องทำงานหนักไปอีกต่อไปซึ่งที่โบตันแบชเชอรี่ทำไปได้ห้าประตูและก็อีกสี่แอสซิสต์จากการลงสนาม สี่สิบสาม นัดในลีกผมเนี่ยลงเล่นให้กับทางด้านของโบตันไปแล้วประมาณ ห้าสิบ เกมและนั่นก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับผมในตอนนั้นมันทำให้ผมเนี่ยกลายเป็นคนที่ผมเป็นในตอนนี้มันเปลี่ยนผมจากเด็กชายให้กลายเป็นผู้ใหญ่ผมรู้สึกขอบคุณมากเลยนะสำหรับโอกาสที่โบตันมอบให้และก็ได้ไปลงเล่นที่นั่นหลายเกมนั่นมันทำให้ผมพร้อมที่จะกลับมาที่ลิเวอร์พูลและก็ทำผลงานในตรงนี้ให้ดีสุดในครั้งนี้ อะไรยังไงอาร์เน่ สล็อตกุนซือทีมลิเวอร์พูลกล่าวยกย่องเชลซีว่าทำให้หงส์แดงลิเวอร์พูลเจอกับเกมที่ยากที่สุดนับตั้งแต่เขาเข้ามาคุมทีมแต่สุดท้ายนักเตะก็ระเบิดฟอร์มสุดยอดพาทีมคว้าชัยไปได้ด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโดยสล็อตยังคงพาทีมดังแห่งเมอร์ซี่ไซด์สร้างผลงานดีอย่างต่อเนื่องโดยเกมต้อนรับเชลซีเขายอมรับเลยนะว่าสโมสรจากลอนดอนทำให้เขาเนี่ยเจอเกมที่ยากที่สุดแต่ว่าดาวเตะหงส์แดงลิเวอร์พูลต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมกระทั่งเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะในเกมที่แอนฟิลด์เราเจอกับเกมที่ยากมาเยอะแล้วแต่ว่าเกมนี้น่าจะยากที่สุดเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของจำนวนนักเตะที่เปลี่ยนไปด้วยคุณภาพที่พวกเขามีและก็โครงสร้างของพวกเขาเราต้องต่อสู้อย่างหนักจนถึงท้ายเกมสล็อตให้สัมภาษณ์กับสื่อโดยเราตั้งรับได้อย่างแข็งแกร่ง ทั้งทีมมันเป็นระดับการทำงานที่น่าทึ่งเกมเป็นไปอย่างยากลำบากสำหรับเราเพราะมีการตัดสิน สองถึงสาม หนตามมุมมองของผมที่ค้านสายตาเราที่แน่ๆแล้วเราคิดว่าเรานั้นน่าจะได้ลูกโทษก่อนจบครึ่งแรกก่อนจะนำไปสองต่อศูนย์ก่อนจบครึ่งแรกเนี่ยจะแตกต่างจากหนึ่งต่อศูนย์อย่างมหาศาลจากนั้นเราก็เสียประตูแต่เรานั้นลุกขึ้นมาใหม่ได้อีกหนและก็ได้ประตูที่สองยิ่งคุณเจอกับทีมที่ดีคุณก็จำเป็นจะต้องต่อสู้หนักขึ้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีทีมที่ดีมากมายดังนั้นหากคุณต้องการชนะอย่างน้อยคุณจำเป็นจะต้องต่อสู้และก็หวังว่านักเตะรายใดรายหนึ่งสามารถสร้างความแตกต่างได้ดี มันช่วยได้หากคุณต้องการที่จะลงเล่นกับเชลซีมันเป็นเกมที่ใหญ่และทุกคนเองก็รู้สึกได้เรานั้นรู้สึกได้แฟนบอลรู้สึกได้จากการที่เราได้เห็นฟอร์มของพวกเขาในวันนี้แต่เรานั้นแสดงตัวตนได้ดีและก็มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วนอกจากนี้สล็อตได้เอ่ยถึงเคอร์ติสโจน Man of the Match ของเกมได้ว่าเขามีเกมที่ดีเป็นอย่างมากเลยนะเขาทำงานหนักในการคุมโคพาเมอร์เขาเนี่ยทำได้ดีในเวลานี้จากนั้นเขาก็มีผลกระทบต่อเกมอีกด้านด้วยการยิงประตูและก็สองลูกโทษซึ่งก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีบทบาททั้งสองด้านของเกมในครั้งนี้อย่างแน่นอน เอาละยังไงลิเวอร์พูลผ่านบททดสอบโปรแกรมโหดด่านแรกหวังพ้นช่วงเบรกเกมในทีมชาติที่สำเร็จจากการเปิดบ้านพิชิตเชลซีไปอย่างสนุก สองต่อหนึ่ง ในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามแอนฟิลด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งก็น่าจะทำให้สาวกเดอะคอปเนี่ยลืมเจอร์เก้นคล็อปกันไปแล้ว เนื่องจากอาร์เน่ สล็อตพาหงส์แดงลิเวอร์พูลบินสูงอย่างต่อเนื่องจากการพาทีมซิลชัย สิบ จากทั้งหมด สิบเอ็ด นัดในทุกรายการ และก็ยังนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันได้ต่อไป เริ่มไปที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันหงส์จับแข้งมาร์ตินสำรองยกชุดเลยนะ โดยกันนี้สล็อตนะฮะกุนซือลิเวอร์พูลปรับทัพ สิบเอ็ด ตัวแรกรวมแล้ว สาม ตำแหน่ง แต่เป็นที่น่าสังเกตนะว่านายใหญ่ชาวดัชเนี่ยไม่ใช้งานนักเตะอเมริกาใต้ออกสตาร์ทแม้แต่รายเดียว โดยทั้งหมดถูกจับให้นั่งข้างสนาม และตั้งแต่ตำแหน่งนายทวารเควินเคเรเฮอร์เฝ้าเสาอย่างต่อเนื่องจากอลิสซง เบ็คเกอร์ยังไม่หายเจ็บนะฮะ และก็ทำให้ผู้ประตูทีมชาติไอร์แลนด์นั้นรับใช้สโมสรเป็นเกมที่ ห้าสิบ พอดิบพอดีสำหรับแบ็กซ้ายคอสตาซิมิคาสได้ออกสตาร์ทเกมบุกไปเฉือนเฉือนชนะคริสตัลพาเลซนะครับผมไป หนึ่งต่อศูนย์ เสียตำแหน่งคืนให้กับแอนดี้โรเบอร์สันขณะที่โดมินิคโซบ็อกสไลด์คุมเกมในแดนกลางแทนที่อเล็กแม็ค อัลลิสเตอร์ที่นั่งสำรองเช่นเดียวกันครั้งนั้นก็ดีคอนเนอร์แบชรีแบ็กขวาดาวรุ่งไม่ฟิตพอที่จะมีส่วนร่วมในเกมเกมนี้ ต่อมาข้อที่สอง สิงห์ส่งเจมออกสตาร์ทในเกมแรกเชลซีของกุนซือเอนโชมาเรสกา rotation ทีมสามตำแหน่งเช่นกันโดยเกมนี้ริชเจมส์นะฮะกัปตันทีมที่เดี้ยงไปนานกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงในเกมแรกของซีซั่นนี้ถึงอย่างไรก็ตามสิงห์บลูเองนั้นก็ขาดมาร์คกูกูเรยาเวสลีย์โฟฟาน่าที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองเอ็นแถมเอนโชเฟอร์นันเดสกองกลางค่าตัวถูกนะฮะค่าตัวแพงถูกจับให้นั่งข้างสนามในเกมนี้โดยมีโรเมโอบราเวียเสียบแทนต่อจากการปราศจากโฟฟาน่ากุนซืออิตาเลียนก็ใช้บริการโทชินอาดาบาราบิโอริโย ลงสนามโดย สิบเอ็ด นักเตะตัวจริงของทีมเยือนทำสถิตินะฮะอายุเฉลี่ยน้อยที่สุดอันดับที่สามในหน้าประวัติศาสตร์เกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตัวเลขอยู่ที่ ยี่สิบสาม ปีกับอีก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด วัน ต่อมาข้อที่สาม ดราม่ามาเต็มนะ โดยเกมในครึ่งแรกที่แอนฟิลด์อุดมไปด้วยดราม่าตั้งแต่เริ่มหัววันจากนาทีที่ ห้า นะฮะ ซึ่งโมซาลาห์ก็ตักบอลเข้าเขตโทษไปโดนแขนรีวายโควิล แต่ว่าท่านเปาไม่ให้ลูกโทษนะฮะ เจ้าบ้านทั้งที่ก่อนกองหลังประนี้ก็ยกแขนขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ทิ้งแนบตัวเลยนะ โดยเท่านั้นยังไม่พออีก สอง นาทีอาดาบราบิโอโยที่เหลือเป็นคนสุดท้ายในแนวรับของสิงห์บลูก็ดึงทีเอโกโชต้าล้มแถวกลางสนาม ซึ่งสมควรได้ใบแดงเหมือนวิลเลียมชาริบากองหลังอาร์เซนอลในเกมบุกไปแพ้ประมัด สองต่อศูนย์ เมื่อวันก่อน แต่ว่าท่านเปานั้นมอบแค่ใบเหลืองอย่างน่าสงสัย แถม วี อาร์ ไม่ทักท้วงอีกต่างหากในขณะนี้ และข่าวที่คุณในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ